ไหนอะเมื่อไหร่จะเข้าลูกพี่
นี่ไงมาร์คไปตามแล้ว
รู้ว่าโดนอุ้มเมื่อกี้ดูเป็นตุ๊กตาน่ะตอนแรก
โอ้ no จริงๆแล้วตัวกูมันควรจะใหญ่มากเลยนะทำไมตัวมันหด
ตัวหดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเสื้อข้างในเป็นจอห์นซีน่าเหรอ
บิงชิลิง
ไม่ใช่จอห์นซีน่าพี่มันคือชองชีน่า
早上好，中国！现在我有冰淇淋。
นั่งแบบ
ไอ้คนโง่เลยวะ
คนอื่นนั่งยังดูเท่เลยเว้ยทำไมมึงนั่งแล้วแบบเหมือนทรงเจ้าพ่อ
ตัวละครกูมันเท่เว้ย
เหี้ยทรงเจ้าพ่อ ยูทูบเป็นคลิปเต็ม
เรามาไล่ผีกันเถอะมาก
ฮะเรามาไล่ผีไม่ใช่ผีแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาไล่ผีแล้วดูใส่ชุดดิ
นี่ไงหน้ากาก
ตอนนี้
ต่อย
เดียว
เอานะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมนนุนินนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น map Doors นะครับผมใน Roblox นะครับวันนี้มีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องกล้วยแสนทันษาครับผม
ครับผม
เรียกง่ายๆว่าน้องไก่ไปครับให้พระนำดีกว่า
เอ้ยพานำใช่
นี่ห้องกลางดวงดีจริง
เอ้ย
เอาเข้าไม่ได้
เราจะเข้าไปต่อยผีนะครับใน part นี้ไม่ได้เข้าไปให้ผีมันไล่นะ
เป็นมัดมัดอะกลางเป็นมัดมัด
กูเป็น FPS เหรอ
ใช่ใช่
ออกไม่ได้เหรอ
ออกไม่ได้
โอ้ไม่เล่นแล้วไม่เล่น
โอ้โหเดี๋ยว
โอ๊กเป็นไรโอ๊ก
เอาล่ะ
ล้างท้ายลองตาย
เรามีกัน5 คน
เราด้วยเราด้วย
เรามีกัน5 คน
ถ้าเจอไฟกระพริบก็อย่าลืมแอบตู้นะ
แล้วมันแอบตู้ด้วยกันได้ป่ะแบบว่าถ้ามีคนเข้าตู้โอ้โห
ได้เลย
คือ
ใครใคร
ใครไปใครได้พูดง่ายๆนะ
ใช่
ใครได้เนี่ย
ใครไปใครได้
โอ้
อย่ามอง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 
อย่ามองนะอย่ามองนะเสียเลือด
moonwalk นะ moonwalk นะ
ระวังโดนผีนะ
เฮ้ยกระพริบกระพริบ
เอาล่ะเอาล่ะ
วิ่งตู้แล้วหาตู้แล้วหาตู้แล้วเจอกันครับเจอกันแล้วครับเข้าแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพิ่งเห็นว่าไม่ได้เปิดเสียงในเกมอุ้ยตายแล้ว
อุ้ยลืม
มาแล้วมาแล้ว
โดนแย่ง เด็กแวน ไอ้เหี้ยเดินไป
อะไร
แย่งหน้าด้านเลยออกเลย
ออกมาแล้วออกมาออกมา
ออกมาแล้วออกมาออกมา
ไอ้เหี้ยเดินมาแย่งหน้า
เฮ้ยอย่างรอดกันอยู่เดี๋ยวยังรอดกันอยู่
ไม่คือนี่ดีกว่าคือ มีกัน4 คนใช่ไหมเดี๋ยวผมอ่ะไปเปิดอีกห้องหนึ่งเลยไปเอาตู้อีกตู้ข้างหน้าแล้วก็ทุกคนอ่ะก็แย่งกันเองนะ
ขอตู้ไหนกันให้มันว่างอะตอนนี้
เออกูขอตัวไหนที่มันว่าง
เลิกแกล้งกูเมื่อกี้กูเดินนำเลยนะไอ้เวรแม่งกดรัวเลยเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ใครเลยใครได้
กดรัวเลย
ใครเลยใครได้
แล้วผีแม่งแบบเฉียดตูดกูไป
เดินตามพระอุ้ยกระพริบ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 
เข้าท่อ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 
เข้าท่อเข้าท่อโอเคโอเค
ไม่เข้าตู้ก็เข้าตู้ไปเลยเข้า
ตู้ได้เข้าตู้ไปเลย
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
เออโอเคโอเค
ออกได้ยัง
ออกมา
เอาแล้วเอาแล้ว
ห้อง50อะเล่นยาก
อุ้ยกระพริบกระพริบ
กระพริบ
ขอของจอห้องนี้นะ
ไอ้เวรไอ้เวรไอ้เวร
ขอเจอห้องนี้ขอเจอห้องนี้นะ
ขอห้องซ้าย
มาแล้ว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 
ลาก่อนเดบโร my brother
ไม่นะ
ไม่นะไม่นะไม่นะ
โดน
เนี่ยแหละเว้ยเขาเรียกว่าผลกรรมมันตามทัน
เฮ้ยมันก็อะไร
ไอ้นินดูดิดิ
มันมีสิ่งนี้มาแล้ว
แต่เห็นเขาบอกว่ามีคนอยู่ข้างหลังแล้วมันจะไม่โดนไม่ใช่เหรอแบบว่าอยู่ตัวเนี้ย
มันบั๊กมันบั๊กพี่มัน
อ๋อมันคือบั๊กเหรอไม่เอามันไม่หนุกมันไม่หนุกงั้นอะ
ไม่หนุกไม่หนุกอ่ะเนี่ยเดี๋ยวให้มาร์คนำเดี๋ยวมาร์คจะบอกเองว่าไปทางไหน
นี่ไงแล้วมันมา
นี่ไงมาแล้ว
แล้วอ่ะคาซีแล้วอ่ะ
ยิ่งแข็งแข็งอยู่
เหี้ย SCP ไอ้สัตว์
อุ้ยเขา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วิ่ง
ไปแล้วไปแล้วบอกเลยว่า
อุ้ย
กูต้องวิ่งเหรอเนี่ยคือเอ้าเหี้ยไอ้เนี่ย
ต้องวิ่ง
โอ้อยู่หลังท้ายแล้วโอ้
อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา
ดักวิ่งไปแล้วครับดักวิ่ง
ตรงตรงตรงฮึบฮึบฮึบ
ขวาเข้าประตูไปเลยเหรอ
ซ้าย
โอ้ดักวิ่งทีมชาติ
เอาซ้ายชิบหายแล้ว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 
ไม่ได้
โอ้ยจะตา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 ยตาย
อย่าดูมืออย่าดูมือ คนเรียบร้อย
แม่ง
เกือบไม่รอดเอ้า
แต่รอด
เหลือ3คน
สาม
โอ้โหโอ้พี่ไม่โดนเบื่อ พระนักกล้าม
บรรยากาศเริ่มตึงๆบรรยากาศเริ่มตึง
49
อ๋อมาละอันนี้แหละอันนี้ยากนะพี่ต้องนั่งนะพี่
ต้องนั่งเหรอ
ต้องนั่งหาหนังสือ
นั่งหาหนังสือก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่เราต้องหาหนังสือมันจะมีตัวเลขบอกอยู่
Let's go
ดี
รีบจังอธิบายอยู่อันนี้ตาบอดนะพี่ห้ามไปโดนมันเราต้องนั่ง
มันจะ
ไปเลยพี่
ก็คือมันจะตามเสียงเรามาด้วยอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่เราต้องนั่งเล่นมัน
แต่คือมันตาบอดแน่ๆใช่ไหมจะได้ระวังไว้
แล้วหูอ่ะ
หูไม่บอด
หูดีมากเนี่ยหูดีมาก
พอตาบอด
แค่มันลุกขึ้นยืนมันก็อาจจะโดนแล้วก็ได้นะ
มาร์ค
ว่า
เฮ้ยแล้วมันมาใกล้ๆโอ้
พี่ระวังพี่
โอ้ย
ล่อหน่อยล่อหน่อยล่อหน่อย
พี่โดนเซกแล้วเหรอ
ยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดนเซกจ่อยังไม่โดนเซกจ่อ
พี่โดนเซกไปแล้วเนี่ย
โอเคมันไปแล้วไปแล้ว
พระตึงอย่างตึงเลยครับพระคนนี้
สิ่งที่เราต้องการมีสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยม
สี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยม
ตัดข้าวหลามตัดดาวแล้วก็สามเหลี่ยม
หาให้หมดนั่นแหละพี่
อ๋อนี่ไง
นี่
เฮ้ยมันโอ้ยมันจะมาเหรอมันเห็นเหรอ
มันเห็นใครมันเห็นใครมันเห็นใครนิ่ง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 
พี่ไก่พี่แก
มีคนเดินมีคนเดิน
เฮ้ย
นิ่งๆเลยนิ่งๆเลย
มันกำลังเคลื่อนที่
เกม
แต่หนังสือไอ้นี่มาตัวโอมา
เหมือนเล่น Until Dawn เลยวะจบแล้ว
นิ่งๆเลยนิ่งๆเลย
นี่ไงใช่ปะฮึบ เจออีกแล้วเป็นเครื่องหมายห้าเหลี่ยมป่ะเลขหนึ่ง
ลาก่อน
ใช่
เห็นใคร
อ้าวมีคนโดนเหรอ
มาตาย
แย่โว้
ไม่นะพระ
ถ้ามันอยู่ใกล้ๆมึงอ่ะมึงวิ่งเลยเว้ยแล้วมึงค่อยไปนั่งที่อื่น
ไม่โอ้กูไม่คิดว่ามันจะเดินปรีเข้ามาหากูด้วยซ้ำไปเว้ยนิน
3716ก่อน
ไม่นะพระเราโดนเซตหยอบไปแล้ว
โดนเซ็ตหยอบไป
แม้แต่พระก็ไล่ไม่ได้
พระก็ต่อยไม่ได้
มันตาบอดไงมันมองไม่เห็นพระไม่งั้นถ้ามันเห็นพระมันก็กลัวไปหมดแล้ว
เออว่ะ
กลัวจนตัวสั่นเลยอะ
จริง
คิดได้ไงเนี่ย
นั่นดิ
คิดได้ไง
เอ้ยเอาดูสิเนี่ยสนุกจริงเลยเนี่ยนั่งดูผู้รอดชีวิตทั้งหลายเนี่ยกำลังดิ้นรนไปมา
นั่นเด็ก
<laughs>
ชีวิตต่อไป
ถ้ามันเหลืออันเดียวพี่เดาเอาก็ได้พี่
เดาเอาเลยใช่ป่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ
ใช่
ถอดรหัสตัว I คือสี่เหลี่ยมเป็นเลข2I ของมันคืออันนี้เป็นเลขหนึ่งตอนนี้21อันนี้21213 IV อะรูปดาว2136ก็ขาดสามเหลี่ยมตอนนี้คือ2136
พี่เดาเลขสุดท้ายไปเลย
ได้เดี๋ยวดูนะมันขึ้นมาปะมันขึ้นมาปะจะเข้าไปไขรหัสอยู่
เดี๋ยวผมอยู่พี่ไขเลยถ้ามันขึ้นเดี๋ยวผมบอก
เค213เอ้ยเหมือนมันจะมาออกไงอ่ะเอ้ย
ออก
แอบตู้ใช่ป่ะแอบตู้แอบตู้วะ
ไม่ย่องอยู่แถวนั้นพี่ย่องแถวนั้น
ถ้าเข้าตู้มันจะเข้ามาหาแล้วปะ
มันน่าจะเสียงดังกว่า
เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจัด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเคกำลังไป213เอ้ยลืมรหัสเลยเมื่อกี้เลยนะ2 2 1 3
6 3 6
อันนี้ก็ดาวไปเลยเนาะเฮ้ยมันเริ่มกลับมา
มันมาปะเนี่ยมันมาปะเนี่ย
โอ้ย
มันมา
เดินแบบยำ
21361อะได้ไหมไม่ได้62อะฮึบไม่ได้213
ขึ้นไปมากำลังขึ้นไปพี่
โอเค
21360ป่ะพี่
3ให้มันเดี๋ยวมันมา
ไอ้หนูรอหน่อย
213
ไม่ได้
60ไม่ใช่ว่ะ
ว้ายไอ้เหี้ยลูกเลยไอ้เหี้ย
โดนเหรอ
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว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 
ไม่เสียเปล่าแล้วนุ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เดี๋ยวพี่คนเดียวแล้วพี่
เดี๋ยวพี่คนเดียวแล้วพี่
จริงเหรอ
พี่ชาย
โอ้
แบกความฝันและความหวังของทุกคนไว้หลังนั้นน่ะตกพื้นเด็ดขาด
มาคนเหลือคนเดียว
โคตรน่ากลัวลูกตาที่สุดออกมา
ตีสัตว์
อ้าวไปถึง65ละ
เกิน
อันนี้อ๋อต้องไปหาสวิตช์แน่เลย
หาคันโยกใช่
แค่30ห้องเอง
โอ้ย30ห้องเอง <laughs> พูดเป็นหลัง
ห้ามล้มเด็ดขาดนะแผ่นหลังนี้แบกจิตวิญญาณของคนทั้ง4คนไว้
หวังว่าจะไม่เจอแอมบูชจริง
ตัวนั้นแหละหนักสุดเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้แค่นอกบ้านเฉย
อ่า นอกบ้านนะให้ดูแบบตรงทางเดินมีรูป
เฮ้ย
ทำไมเราไม่หนีออกไปวะ
ปั้น
เออปีนหลังคานี้ออกไปเลย
ปีนออกไปได้ไหม
มันก็อยู่ข้างในเหมือนเดิมอะอยู่ตรงจุดกลางมั้ง
แต่ว่ารูปปั้นขยับได้
โอเค ตอนนี้เริ่มมาไกลแล้ว76แล้ว
ไกลแล้ว
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบ
อู้เกือบซีไงแก่หน้าประตู
ดวงตา ไอคูจูน
คือดูเลือดดีเหลือเท่านี้ โดนไฟโดนอะไรไม่ได้เลยนะนี่อุ้ยมืด
เฮ้ย ชิวพี่
มืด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 
ต้องหากุญแจ
โอ้โหแล้วไฟฉายก็จะหมด
โอ้
เนี่ยห้องนี้แหละพี่ห้องนี้นี่มี
ห้อง ห้องจะเป็นลูกตา
ไม่ได้ยินเสียงเฮ้ยอะไรอ่ะใครมันอ้อ อี
<laughs>
เหี้ย
จริง ออกมาจะได้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้นี่เสียงสะดุ้งเฉย
นิด นิดนึงเหรอนิดนึง
ๆโอ้ย
เจอไปเปล่า
เหรอ
อ้าว
เป้าตายเลย
โดนอะไรอ่ะ
ตัวแมงมุมมาดิอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้เจ๊
แมวมุม
ไปมุมเซฟย่อไปเพเกเรไปเอาใหม่เอาใหม่
แต่เพเกนเพเกนเพเกน
อืม
แต่รอ
นี่ได้ไฮไลท์ละไฮไลท์
พี่นั่นแหละเลิกแมงมุมสอยพิเศษเคลื่อนทีนี้
โดนพ่นพิษใส่
เอ้ยไฟกระพริบป่ะเมื่อกี้
ให้พิมพ์ห้องท้ายๆไงพี่
อ๋อ เอาไม่ใช่
อันนี้อ่ะอันนี้ก็เป็นของจริงอันนี้ก็เป็นของจริง
หนูมาหนู
อุ้ย แอมบูช แอมบูชเปล่า
มันจะหลอกเปล่าวะมันจะหลอกเปล่าวะ
แอมบูช
เฮ้ยมันเริ่มมาละมาละมาละอุ้ย
มาจริง
ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย
ออก
เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
ตัวโคตรใหญ่
มันต้องรีบเอ้ยเข้าตู้ใหม่เข้าตู้ใหม่มันต้องรอป่ะเข้าเรื่อยๆป่ะ
เข้า
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮียรู้เลยอะไรวะเนี่ย
ออก
มันจะวนหนีไปเรื่อยๆอ่ะ
ออก
อุ้ย
นานแค่ไหนอะ
นั่นดิ
3-4 รอบ
ใช่ใช่น่าจะอีกรอบนึง
เงาเงา
ไอ้เหี้ย
ยังหิ่งห้อยเลยอ่ะยังหิ่งห้อยเลย
ผีเด็กแง้น
<laughs>
โอเคแอมบูชไปละ
แม่ ไปแล้ว
มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะมุดตึบเลย
อุ้ย
เออมองแล้วไม่เห็นเลย
อุ้ย
ว่าไงครับสุดหล่อ
อุ้ยเสียง ว่า
เรา 98แล้วว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นจริงเหรอ
อุ้ย จริงเหรอเนี่ย99อุ้ย
อุ้ย
เอ้ย
เมื่อกี้มึงไม่เห็นแบบเมื่อกี้ หมุนโลก
หนู
เฮ้ยทางออก
เอาแล้ว
หนู
อุ้ย
อุ้ย
หนูเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
มา
เป็นเรื่องจริง
อ้าว
เอ้า
Siren Head
เอ้าไซเลนเฮด
สวัสดีครับ Siren Head เราเจอกันอีกแล้วนะ
เออ
ต่อเองเนี่ย
มันต้องทำอะไรอ่ะมันต้องเปิดประตูเหรอ
เราต้องไปเราเอากุญแจมาเพื่อไปเปิดประตูข้างล่าง
เดี๋ยวเมื่อกี้ยืนเป็นบอยแบนด์เลยนะแบบยืนรออ่ะบอก
เอาผ่านแล้วเหรอ
ฮะ
ยังเราต้องมาทำ part ตรงนี้อีก
โอ้ยโอ้ยไซเลนเฮด
ตรงนี้มันไม่สามารถเข้ามาได้คือเรากดยาวๆเลยตรงเนี้ยแล้ว
อุ้ย
ตรงนี้ยากมาก เอ้ยผ่านเลยเว้ยเรียบร้อย ใส่เกียร์หมาวิ่งขึ้นลิฟต์เลยมันมาแล้ว
อยู่ไหน วิ่งมาด้วยความเร็วสูงเลย
มันตามเสียงมาเลยเหรอ
อุ้ย ผ่านยังอันนี้คือผ่านแล้วเหรอ
เอ้
มาแล้ว
ยว่าไงพ่อหนุ่มไม่ทันแล้วสิไม่ทันแล้วส
โอ้โห
เฮียิ
ดวงวิญญาณได้สู่สุคติไปที่เรียบร้อย
ยอด ตามรัก
เย้
สุดตึงอ่ะสรุปลืมกดอัด
เจ้าได้ปลดปล่อยพวกเรา
กดแล้ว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 
เออ
กดแล้วกดแล้ว เกิดตั้งแต่หน้าจีนลงละ
<laughs>
เออโอ้
บิงชิลิง
อะไรวะ
เชียวคงเปียว
ดูอะไรเนี่ย
แล้วนี่ดูเลยเนี่ยเดี๋ยวว่ามีต่อนะ
เปียว
เอ้ย แม่งเลยดึงสายพานกูออกอีก
อันนี้ถือว่าเราจะรอดไหมเนี่ยดูเหมือนจะตายก็ไม่รู้ฮะ
แกแล้วนุ
ตาย
แล้วเราก็จะ to be continue
โอ้
อ้าวยังไม่จบเหรอ
ชี้นี่มันอนาเตอร์
จบ
ต่อไป
สุดท้าย
แล้ว
เรามีเดอะดอแล้วมีอะไรต่อ
ก็คือมันจะมีภาคต่อไปอะดิ
ใช่มันทำมาเผื่อพลาด
คนเดียวคนเดียว
โอ้ยเรามาแล้ว ไอ้ชาวจีนไปไหนอะอ๋อ
ชาวจีน
เนก
<laughs> โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ part นี้ใน map ของ Doors นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับผมทั้งเหล่าห้าวิญญาณดิเฮ้ยสี่ปะ สี่วิญญาณ
ฮ่าฮ่า
อ๋อรอด
สี่วิญญาณกันหนึ่งคน
สี่วิญญาณกันหนึ่งคนนะครับผมนะ ก็โอเคครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ part นี้หากใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้กันด้วยนะครับก็ ฝากช anel ของนุนินไปด้วยนะครับผม แล้วก็คนอื่นๆถ้ามีด้วยก็บอกได้นะ
ครับผม
ไม่มีเอากูมาฆ่าแท้ๆ
มีไหม
ไม่มีอะไร
เฮ้ย
เนโก
เอากูมาฆ่าแท้ๆ
ดูหัวของพี่ชิลิงเขาร้อนขนาดไหนอะเขาหัวไหม้เป็นไฟฉันหน้าดำไปแล้ว
อ่ะ
โอเคผมเจอกันใหม่ part หน้านะครับจะเป็นเกมอะไรยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ bye
ครับไว้เจอกันนะครับผม
เนโก
ผิงไฟนะ
เฮ้ยมันเข้าไปได้ไงวะ
<laughs>
เข้าไปได้ไงวะ
ตัวเล็กเหรอ
เฮ้ยเจ๋งว่ะไอ้เข้าไปได้ไงวะ
เอาออกไม่ได้ ออกไม่ได้
เอาได้ออกไม่ได้
โดนเผามอดไหม้ไปทั้งชีวิต
เฮ้ย